สวัสดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่น่ารัก วันนี้เรากินข้าวกับอะไรล่ะน้อยเอ้ย
หมกปลาสวายจ้ะพี่น้อง
ป้าสมมุกใหญ่แท้
ฮ่าเต็มถาดเลยนะพี่น้อง
อันนี้ก็สวัสดี สวัสดีแฟนคลับก่อนสิเอากินเลยกินเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีแฟนคลับทุกท่าน <laughs> มานาไม่มองไม่มองกล้องให้แม่เลย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
อืม ฮ้อน
หนูมานามาแล้วนะจ๊ะผัดผัดผัดไม่เอาไม่เอาไม่เอาอืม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 เอา
สิอยู่น้ำพอหรือนางน้ำแม่มาอยู่น้ำพอมะ
เดี๋ยวก็ร้องอีกอยู่กับพ่อน่ะ
โอ้ร้อน
เอาสะเอากินข้าวบ่เอาบ่
เออ
อืม
มานั่งตักอีแม่เอา
เออเอา
มาแม่จะกินข้าว
กินไปเลย
มาดูสิ
บ่เฮ็ดกินแล้ว
อืม
แซ่บบ่
อืมอร่อย
ปลาสวายม่วนอ่ะกินต้มไข่
ต้มไข่
เพราะว่าปลาสวายมันพิษกรรมนะ
อ่ะ
กินแล้วมันปวดหัวมันยังพิษกรรมเพราะว่ามันเคยกินเดือนหนึ่งแล้วมันมันปวดหัวมันเลยบ่อยากกล้ากินปานใดพี่น้องเลยก็เลยกินต้มไข่เพราะว่าเคยกินเทื่อหนึ่งแหละโอ้ยปวดหัวแหงก็เลยบ่กิน
เอาคือสิปลาให้หนูกินผู้เดียวไป
มันก็บ่เป็นหยังอ่ะข้าวเห็นให้กิน
อืมเต็มถาดอันนี้แซลมอนเป็นคนเห็ดแต่หนูเป็นคนกินแซลมอนกินต้มไข่อ้าวคือเป็นยังไง
เอาถ้าเอาไปอยู่กับพ่อปะ
มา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 
ไม่กินข้าว
อืม
หนูจะเอาอะไรล่ะ
มามาแล้วของพี่พี่เอาไป
ไป
โอ้ย
มาพี่น้องมาเพราะว่ามันแบบว่าถ้าก็ได้เจ็ดเดือนเนาะแปดเดือนมันก็ยังพิษอยู่เด้กินอันอื่นบ่พิษแปลกคือการกินผักคะกินยังบ่พิษแต่กินปลาสวายพิษพี่น้องเอ้ยเออไม่กล้ากินกินไข่ต้มแซ่บนั่งเป็นหมู่ฝาหน่อยพอดีลองแจ่วกันเถอะเอา
นึกว่าแม่ครัวมนจะกินด้วยมกบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่าวเพชรก็กินก้อยหอยไปแล้วเหลือหนูผู้เดียวบาดนี้มีน้ำเนาะ
อยากกินสมพักเนาะมันจะไปซื้อพักมาคั่นมันไปซื้อพัก
ชม ชมผักบัวบ่
อืมสมพักบัวคั่นใส่นี่นะกะหล่ำนี่มันสิแซ่บมากเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ปิ้งปลา
ถูกต้อง
เดี๋ยวไปซื้อกันแต่กินข้าวแล้วจะไปธุระพี่น้องมันยังไม่ได้อยู่เพื่อนหรอก อืมของเขาข้าวเหนียวค่ะ
ไข่เย็น
จี แจ่วพริกผง มีพี่น้องรอฟัง รอฟังคลิปอัน อันยังก็ ประวัติ ที่เราอยู่เด้อค่ะแต่ว่า รอช่วงนี้เราหาอารมณ์ดีๆก่อนอย่างที่เราให้พี่น้องฟัง เดี๋ยวอารมณ์ดีๆก่อนพี่น้อง ที่เราการเป็นมาคบกับบ่าวเพชรไปจังใดมาจังใด เรื่องเหตุงานเหตุการณ์กันนะไปเรื่อยๆคือมันเล่าให้ฟังกันเนาะ เอาแบบตอนมาอยู่กับบ่าวเพชรเลยเนาะเดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟังเดี๋ยว เวลามาแรงพละฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง
หมกใส่ผัก
ชีวิตมันทรหดมาก กินบะไข่
เดี๋ยวแซลมอนบอกอื่น
สองหน่วยนี่ล่ะ
นึกว่าจะกินอันนี้น้ำหนูเนาะนึกว่าต้มไข่เห็นยังเนาะ
เขากิน ปกติเป็นคนหมักปลามันๆแบบนี้แบบ แต่มันกินแล้วมันปวดหัว
ใช่
ก็เลยไม่อยากกิน ต้มไข่ก็แซ่บคือเก่าล่ะ
ค่ะ
งวดนี้เลขออกบอลนี่ เมื่อคืนในฝันพี่น้อง
เขาบอกว่าอ๋อที่สิบหก
ฝัน ฝันเห็นเลข ถือเลขคักๆมา ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ยังบอกออก
ถือ ถือลอตเตอรี่สองใบสิบสองล้านบาท เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ไปใช้ไป
กลับบ้าน ไปเห็นเพื่อนขึ้นมัน สามสี่คนเฮา ที่อันมันจะที่เรียนเชิญนำ เอฟ ซี มันนี่แหละไปเป็นอัน ผวนไปขึ้นบ้านใหม่มัน <laughs> เพราะว่าเราก็มีกันอยู่แค่นี้พี่น้องเอ้ย เอาพี่เอาน้องเขาเลยละเอา เอฟ ซี เขาเนี่ยเป็นพี่เป็นน้อง แทนครอบครัว เปิดขึ้นบ้านใหม่สาวลาวบ่าวอีสาน ร่วมมันเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน <laughs> บัดที่เห็ดไหมเห็ดมาแบบโอ้ยแบบกระท่อมน้อยปลายนายนะเชิญกะสิเชิญพี่น้องเอ้ยเห็ดเฮือนน้อยกะสิเชิญพี่น้องผู้ใดอยู่แถวมุกดาหาร ยินดีต้อนรับเลยเด้อค่ะเด้อ ถึงสีดังน้อยแต่มันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงเฮาที่เฮาเฮ็ดด้วยตัวเองสร้างด้วยตัวเอง เฮาก็ภูมิใจ น้อยละน้อย ละน้อยก็ไปอยู่นำอยู่นำกันนั่นแหละ แล้วแต่นางเพิ่น เพิ่นสิอยู่นำบ่ถามเอาโลดเด้อ แบบเป็นสาวแล้วผัดทีนี้ปะสาวมนกับบ่าวเพชร อยู่บ่ได้ถึงจมซุมื้อพี่น้อง <laughs> จมซุมื้อ
ข่าวติดมือ
เหนียว ขอบติดเด้อ
เนิบเนิบอ้าวเขาจะติดมือ
มาไปเด้อเพิ่น
เนิบเนิบ
มันไปซื้อเขานะเขาบ่
บ่ติดแต่นิ้วก้อยนิ้วเดียว
อ้าวปลาสวายค่ะนั่งกินผู้เดียว
กินบ่เบิดดอก
กินโลด คือจะกินต้มไข่หน่อย อีหลีได้เบื่อแนวกินมันนะ ทำแนวกินที่มักกับแกงเฮ็ดแกงหน่อไม้เท่านั้นแหละ อันอื่นก็บ่ได้มักนะเฮ็ดคลิปเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดแบบว่าเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆน่ะ ก็คือเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเปลี่ยนอาหารซื่อๆพี่น้องเอ้ย ตามหลักที่มักอลีกับตำหุ่งแกงหน่อไม้แต่กินซุมื้อก็ได้ถ้ามีให้กิน อืม แบบเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นหมึกเป็นหยังหาเฮ็ดซื่อๆนะพี่น้องซื้อมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะ ถ้าบ่เฮ็ดคลิปมันแม่นเว้าดอก เนี่ยหนึ่งปลามันอยู่ได้เบิดมื้อ อืม
อ๋อฮอนมื้ออื่นผู้ใดอันนี้ค่ะ
แม่น เบิดมื้อ ตำบักหุ่งก็อยากตำกับบิดมาตำรถนะจนซื้อเอาหน่วยห้าบาทสิบบาท คนกินง่ายที่สุดมันน่ะ อันที่ว่าซื้อของกินแพงๆมาเฮ็ดหรอกอะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเฮาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนมั่งขนาดนี้ก็ยังถือว่าอยู่แต่อาหารเดิมๆเห็นบ่ <laughs> มันมักพี่น้องเอ้ยส่วนเดิมๆกับแกงใหม่ที่บ่ที่บ่อยที่สุดแกงใหม่กับตำหูช่องมน เป็นหลักเลย มีพี่น้องเบิ่ง ให้กำลังใจมันก็โอ้ขอบพระคุณหลายๆมันอ่านเม่นทุกเม่นเด้อพี่น้องมันรับรู้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เหนียวแน่นให้กำลังใจมัน เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยสิดีหรือสิชั่วก็เบิ่งเอาโลดเบิ่งในแต่แต่พี่น้องสิตัดสินว่ามันเป็นคนดีหรือคนชั่ว ตอแหลแบบนั้นแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งเอาตัดสินเอาเอง คนเฮาทุกคนมันก็ต้องมีขีดจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันเรืออดเรือทนอิหยังก็ พอมันอยากระบายมันก็อยากระบายเด้อคนเฮาอ่ะ บ่แม่นพระอิฐพระปูน มันจะที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง แล้วหน่อยอยู่น้ำกับ อยู่ในห้อง เมื่อยฟังกับเขาห้องเขาห้องกันเด้อซะมัน <laughs> บ่าวเผ็ดกันนี้คนเด้อคน
หน้าบ้าน
อืม
มีมุมประจำ
นอนกับนอนอยู่เฮือน นอนขึ้นอืด กินข้าวนี่พี่น้องเบิ่ง เขาสแกนโลโก้นั่นเลย โหลดโหลดเขาสแกนไปเขาไปเห็นเห็นปะเป็นยี่ห้อดัง แต่ก็รู้คือเก่าอะ อิ่มแล้วพี่น้องเบิดท้องหน่วยเอง อยากกินต้มไข่เบิดได้ได้ไข่กับซื้อมาไว้หรอ
เหลือไข่ไก่เยอะหนึ่งฟอง อยู่ในตู้
คือมันไม่มีอะไรกินแล้วในตู้มันหมดเกลี้ยงใช่ไหม แล้วนี่ไปจ่ายตลาด
นี่วันอย่างเนาะวันจันทร์เนาะ
ร้านเขาจ่ายตลาดสดก็ได้ไม่ยากหรอก จ่ายตลาดมันจะมียังเนาะข้าวปุ้นมะฮุ่ง
ผัก
ผัก
หมูเนื้อ
หมูเนื้อปลาหมึกกุ้งไก่ แค่นั้นแหละแนวกินคน มันบ่มีเด็ดอันต้มอึ่งบอ
บ่มีอึ่งเนาะ มีแต่กบ
แกงว่า เมื่อคืนในฟันมาเจ้าของเลยกินต้มอึ่ง
ปลาแสดงว่าอยากแห้ง
<laughs> อยากกินต้มอึ่ง
แสดงว่าอยากแห้งจนฝันจนเก็บไปฝัน
อืม อยากแห้งอยากไปอีสานไวๆซื้อมาต้ม ต้มแซ่บๆ อยากไปเที่ยวตลาดใบพัดสกลนคร <laughs> ชอบมาก พอแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วเด้ออิ่มแล้วยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็จะได้ลาพี่น้องไป ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
อืม <laughs> เลือดโดงงามแท้
ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณดีๆค่ะขอบคุณจากใจค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายพี่น้อง